อ่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูการเปรียบเทียบเวลานะคะโดยให้นักเรียนนะคะเติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าลงไปแต่ละข้อนะคะอ่ามาดูข้อหนึ่งข้อสองนะคะเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูนะคะสองข้อนะคะอ่าดูข้อหนึ่งนะคะหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะกับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนักเรียนสังเกตว่าอ่านักเรียนมาดูชั่วโมงก่อนนะคะเมื่อดูชั่วโมงแล้วเป็นไงคะเท่ากันใช่ไหมคะเท่ากันก็มาดูนาทีนาทีสามสิบนาทีกับสี่สิบนาที อันไหนมากคะ อ่าสี่สิบนาทีมากใช่ไหมคะสามสิบนาทีน้อยใช่ไหมคะอ่าฉะนั้นตรงนี้จะใส่คำว่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่าคะอ่าสามสิบนาทีเป็นไงคะน้อยกว่าสี่สิบนาทีก็ใส่น้อยกว่านะคะ อ่า ต่อไปดูข้อสองค่ะสองชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะกับหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีอ่ามาดูชั่วโมงก่อนเลยตรงนี้สองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะคะก็สรุปได้ว่าสองชั่วโมงเป็นไงคะ มากกว่าหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะอ่ะ มากกว่า อ่าวิธีการสังเกตนะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คืออันดับแรกนักเรียนดูชั่วโมงก่อนถ้าชั่วโมงเป็นไงคะเท่ากันก็ไปดูนาทีนะคะดูนาทีแต่ถ้าชั่วโมงไม่เท่ากันเราก็สามารถสรุปได้เลยว่าอันไหนมากกว่าน้อยกว่านะคะ อ่ะดูข้อสามอีกสักข้อหนึ่งนะคะอ่ะสี่ชั่วโมงห้านาทีกับสี่ชั่วโมงห้าสิบนาทีเป็นไงคะสี่ชั่วโมงตรงนี้เท่ากันใช่ไหมคะดูชั่วโมงก่อนพอเท่ากันปุ๊บสรุปไม่ได้เราไปดูนาทีนะคะอ่ะข้างหลังห้านาทีกับห้าสิบนาทีห้านาทีก็ย่อมเป็นไงคะน้อยกว่าใช่ไหมคะน้อยกว่าห้าสิบนาทีนั่นเอง โอเคไหมคะมีทั้งหมดสิบข้อนะคะสิบคะแนนนะคะให้นักเรียนเติมเองเนาะอ่ะทีนี้หน้าสิบเก้านักเรียนเติมเองนะคะสิบข้อสิบคะแนนนะคะทีนี้มาดูหน้าแปดสิบนะคะหน้าแปดสิบ ให้นักเรียนนะคะก็เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงไปนะคะอ่าเพิ่มเครื่องหมายเท่ากับลงมานะคะโดยนักเรียนนะคะดูกิจกรรมในตารางนะคะกิจกรรมอะไรกิจกรรมของออมสินนะคะออมสินนะคะเขาทำอะไรนะคะอ่านหนังสือปลูกต้นไม้ช่วยแม่ทำขนมช่วยพ่อล้างรถแล้วก็เล่นปิงปองใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้จะเป็น ตารางนะคะในแนวตั้งจะเป็นกิจกรรมของออมสินมาดูตารางที่สองด้านขวานะคะก็คือระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะคะเขาอ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเขาปลูกต้นไม้สองชั่วโมงสามสิบนาทีช่วยแม่ทำขนมหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีช่วยพ่อล้างรถสองชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะคะแล้วก็เล่นปิงปองหนึ่งชั่วโมงห้านาทีทีนี้ตรงนี้ดูข้อที่หนึ่งโจทย์เขาถามอะไรนะคะแล้วเอาคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมาเติมนะคะโดยใช้ข้อมูลในตารางนะคะดูนะคะข้อที่หนึ่งเวลาที่ใช้ในอ่านหนังสือ เวลาที่ใช้อ่านหนังสือเท่าไหร่คะ หนึ่งชั่วโมงห้านาทีใช่ไหมคะหนึ่งชั่วโมงห้านาทีอ่ะต่อไปเวลาที่ช่วยแม่ทำขนมอ่ะมาดูที่แม่ทำขนมหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีอ่ะเติมคำว่าอะไรคะอ่ะดูชั่วโมงก่อนชั่วโมงอันดับแรกหนึ่งชั่วโมงเท่ากันใช่ไหมคะสรุปไม่ได้นะคะอ่ะสรุปไม่ได้ก็มาดูนาทีอ่านหนังสือห้านาทีใช่ไหมคะด้านหลังแล้วก็ช่วยแม่ทำขนมเนี่ยสิบนาทีอ่ะตรงนี้ห้านาทีเพราะว่าชั่วโมงมันเท่ากันตรงนี้สิบนาทีเป็นไงคะ เติมคำว่าอะไรคะตรงนี้ อ่าน้อยกว่าใช่ไหมคะอืม ยากไหมเอ่ย อ่าดูข้อที่สองนะคะเวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้เท่าไหร่คะ สองชั่วโมงนะคะสองชั่วโมง สองชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ เวลาที่ช่วยพ่อล้างรถอ่ะสองชั่วโมง สี่สิบห้านาทีนะคะ อาจจะสังเกตเห็นว่าสองชั่วโมงเท่ากันใช่ไหมคะก็สรุปไม่ได้ก็ไปดูนาทีสามสิบนาทีกับสี่สิบห้านาทีก็ต้องเติมคำว่า น้อยกว่านั่นเองนะคะปลูกต้นไม้ที่เป็นนาทีสามสิบล้างรถที่เป็นนาทีก็คือสี่สิบห้า โอเคไหมคะตรงนี้ก็มีสิบข้อเหมือนกันนะคะสิบคะแนนฝากทำนะคะสองหน้านะคะเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า แปดสิบนะคะอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ทั้งสองหน้าเลยนะคะเพราะว่าอยู่คนละหน้าไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่าของใครนะคะอย่าลืมเขียนชั้นเลขที่นะคะชื่อชั้นเลขที่แล้วก็ถ่ายรูปเห็นชัดๆนะคะให้รู้เป็นคุณครูเห็นชัดๆนะคะสองหน้านะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ